ค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยและช่องเทนพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะช่องเทนพารวยกับช่องใหม่เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเนาะค่ะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดปู่หนูเนาะค่ะพี่น้องมาตามแนวทางของปู่เนาะค่ะว่าปู่สิมีตัวแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC ตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปรับชมรับฟังจากปู่เลยค่ะว่าสิมีแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC ตัวใดเนาะค่ะ ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
นมัสการครับปู่ เป็นไดปู่งวดนี้งวดที่แล้วหลุดไป
โอ้ยงวดที่แล้วนี่ปล่อยไป04 06ไปออก05 06 07โอ้
อันข้ามไปเบิดเนาะปู่
ข้ามไป คนละแต้มเนาะ
ปู่ให้ 04กับ06ผันออก05กับ07พี่น้อง
เรื่องอะไร ไปเต็ม
พลาดไปอย่างละแต้มงวดนี้นะคะ
อย่างละแต้มเลย
งวดนี้มาเอาใหม่เนาะปู่เนาะ
วันนี้ก็เอาไหม
งวดนี้เอาใหม่
วันนี้เอาล่างนะเอาล่าง
ใครบอกว่าปู่ให้เขามาหลายงวดติดแล้วงวดที่6ไปบ่ฮอด
ล่างเอาวิ่ง8
ฮะ
ล่าง
ล่างมา8บ่ปู่งวดนี้
ล่าง 8
ล่างมา 8
82 84 86
เดี๋ยวเด้อปู่
2 8 4 8
เดี๋ยวเด้อพี่น้องให้ปู่เอาให้ฟังก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวฉบับจดให้ก่อนเนาะพี่น้องล่างวิ่ง8นะคะปู่ฟันไปค่ะปู่วันนี้
ยัง
ยัง
ข้าปวดเขียวอยู่
โอ้บ่ถ้าเราเศร้าบ่ปู่ปวดแขวนี่16 มีนานะคะค่ะพี่น้องคนใดเขามารับชมนะคะมักชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับทางช่องเนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการหาคลิปนะคะหาแนวทางตัวเด็ดตัวดีมาฝากตอนพี่น้องนะคะไว้ไปพิจารณานะคะเพื่อมักเพื่อชอบนะคะ
ต้องหันมันเอาหนึ่งมันเด่นหนึ่งแห้งโหดมันหนึ่งกับเกตมันเลยเรียกเอาหนึ่งมันบ่เรียกเอาเกตมันดึงมันมาแห้งเนาะ
โอ้
มันก็เลยไปออก07มันเป็นเอาเน้นเอาหนึ่งครับหนึ่งูหนึ่งมัน
ป เรียกเน้นพิษโต
พี่โตหนึ่งมันมาส้นกันสี่ขึ้นเนาะ
ว่าง่ายๆคือว่าหนึ่งนี่ส้นกันสี่สูตร
โอ้ เออ
ปูก็แล่น
มัน เล่นเน้นเอาสี่หนึ่งนะเลยวิ่งหนึ่งจ้ะ
ก็เลยเอาเน้นเอาหนึ่ง <laughs> ก็เลยฟันไปหนึ่งพันเจ็ดพันมาบ่ปู
เลยไปฟันไป โอ้เจ็ดมันมา
บ่เป็นหยังปูเอาใหม่เข้าหางวดแล้วนอกก็ให้รุดน้ำแน่ปูเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเฮาเป็นปอบเด้อปูถือสุงวด ล่างเนาะปู่เนาะ ล่างวิ่งยังก็ปู่
วิ่งแปด
ล่างวิ่ง8นะคะ8ตัวเดียวบ่ปู่
แปดตัวเดียว
โอ้เด่นให้ตัวเดียวเลย
8 82 84 86
ประกบคู่82 84 86โอ้วันนี้มาหลักสูงเนาะปู่
มันเป็นกลางคืนได้บัด
มันเป็นค้างคืนเหรอบ่
มันเป็นกลางคืนนี่ เพราะงั้นเป็นกลางแรมเนาะคือว่ามันอยู่นี่เนาะ
ค้างคืนเลขสีสูงบ่ปู่
ในเลขต่ำ กลางคืนก็เลขสูง
ค่ะ มีบนฝากบ่ปู่งวดนี้
บนวิ่งสาม
โอ้บนก็ได้แล้วเนาะ บนกัน บนวิ่ง3ติปู่
35 36
เลขงวดนี้ ได้สองคู่บ่ปู่35
36
36สิเน้นให้เลยบ่ปู่หรือว่าบ่ทันเน้น
อันนี้เอาอัน สามตัวก็435 436
สามตัว ค่ะ4 3 5 4 3 6ล่างนี้
ใกล้ๆมือต้องไปเน้นเอาอะไรๆเนาะ
ใกล้มือปู่จังสิเน้นให้เอาชุดเต็มไปก่อน
เต็มไปก่อน
ค่ะ
ปล่อยไปซะก่อน
ปู่ว่าใกล้มือพี่น้องจัง ให้ปู่จังสิเน้นให้เนาะค่ะเนาะเอาชุดเต็มไป เบิ่งก่อนนะพี่น้องเนาะว่าพี่น้องมักพี่น้องชอบบ่นะคะ เพื่อมักเพื่อชอบนะพี่น้องถูกใจเฮาก็จังตามเด้อค่ะพี่น้องบ่มักก็ปล่อยผ่านนะคะปู่ก็ให้เป็นแนวทางนะคะเนาะเลขนะคะมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกตัวเด้อค่ะพี่น้องคะ นะคะ ให้พี่น้องนะคะ ใส่ดุลพินิจเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมักกะจังตามบ่มักกะปล่อยผ่านนะคะเพราะว่าปู่ก็ให้เป็นแนวทางนะคะ ทางช่องก็นำเสนอเป็นแนวทางนะคะเนาะถ้ามักกะจัดนะคะถ้าขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะเนาะ ค่ะ
มักตัวใดก็แท่งไปบ่มักก็เจ้าก็ต้องแท่ง
ค่ะมักกะจังเล่นเนาะบ่มักกะปล่อยผ่านเด้อพี่น้องนำเสนอ
ไปก็เสียเงิน
เป็นแนวทาง
เจ้าของ
เพราะว่าเลขทุกตัวนะพี่น้องมีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องค่ะ อันเลขวิ่งนี่เน้นแล้วแม่นบ่ปู่ซ้ำเน้นแล้วเนาะตัวเดียวนี่
ต้องเน้นนะ
เดี๋ยววงกลมให้พี่น้องกันนะคะ ปู่ว่าวิ่งบนวิ่งล่างนี่ปู่เน้นแล้วเด้อพี่น้อง ล่างนะคะวิ่ง8นะคะเนาะแล้วก็ ล่างนะคะ มี 82 84 86เนาะพี่น้องค่ะ บนนะคะ ปู่วิ่ง 3 นะคะ มี 36 35 36 นะคะ แล้วก็ชุด 3 ตัวเนาะพี่น้อง ชุด 3 ตัวปู่ให้ 435 436 นะคะเนาะ ค่ะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อค่ะ เป็นแนวทางนะคะเนาะ แคปหน้าจอค่ะ
เลขมันมาหลักสิบมัน 6 6 8 9 เอ้ย มันชน
เลขหลักสิบ
มันมาแปด มันมาชนต้น เก้ากับหกมันบ่มีตัวชน
ค่ะปู่
ก็เลยมีแต่แปดชน
ค่ะ
ก็เลยเอาแปด
ค่ะ ปู่ก็เลยเอาตัวเด่นชนแปด งวดนี้สิเข้าบ่ปู่ มั่นใจบ่ปู่นี่งวดนี้
ก็บ่แน่แล้ว เฮาก็แค่ให้แนวทางไป
มักก็จั่งซื้อเนาะปู่เนาะ
หามันเข้ามันก็เข้า หามันบ่เข้ามันก็คือว่าล่ะ เฮาบ่ได้หมุนเองเนาะ
หาเข้าก็เข้า หาหลุดก็หลุดเนาะปู่ เห็นบ่ คือเข้าบางหนึ่งหางวดติดติปู่
คือเฮาสั่นไฮโลนี่ล่ะ เห็นหน้ามันอยู่ก็ยังสั่นเอาบ่ได้อยู่
แม่นบ่ปู่
ขึ้นได้บัดนี้
มันเป็นข้างขึ้นแล้วบ่
เพราะงั้นเป็นข้างแรมเนาะ คือว่ามันจะเป็นนี่เนาะ
ข้างขึ้นเลขสิสูงบ่ปู่
ข้างขึ้นก็เลขสูง
ค่ะ มีบนฝากบ่ปู่งวดนี้
บนวิ่ง 3
อ๋อ บนก็ได้แล้วเนาะ บนกัน บนวิ่ง 3 ติปู่
35 36
เลขงวดนี้ ได้สองคู่บ่ปู่ 35
36
36 สิเน้นให้เลยบ่ปู่ หรือว่าบ่ทันเน้น
เอา อันสามตัวก็ 435 436
สามตัว ค่ะ 435 436 ล่างนี้
ใกล้ๆ มื้อจั่งไปเน้นเอาเลยเนาะ
โอ้ ใกล้มื้อปู่จั่งสิเน้นให้ เอาชุดเต็มไปก่อน
เต็มไปก่อน
ค่ะ
ปล่อยไปซะก่อน
ปู่ว่าใกล้มื้อพี่น้องจั่งให้ปู่จั่งสิเน้นให้เนาะค่ะเนาะ เอาชุดเต็มไปเบิ่งก่อนนะพี่น้องเนาะ ว่าพี่น้องมักพี่น้องชอบบ่นะคะ เพื่อมักเพื่อชอบนะพี่น้อง ถูกใจเฮาก็จั่งตามเด้อค่ะพี่น้อง บ่มักก็ปล่อยผ่านนะคะ ปู่ก็ให้เป็นแนวทางนะคะเนาะ เลขนะคะ มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกตัวเด้อค่ะพี่น้องคะ นะคะ ให้พี่น้องนะคะ พิ ใส่ดุลพินิจเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมักกะจังตามบ่มักกะปล่อยผ่านนะคะเพราะว่าปู่ก็ให้เป็นแนวทางนะคะ ทางช่องก็นำเสนอเป็นแนวทางนะคะเนาะถ้ามักกะจัดนะคะถ้าขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะเนาะ ค่ะ
มักตัวใดก็แท่งไปบ่มักก็เจ้าก็ต้องแท่ง
ค่ะมักกะจังเล่นเนาะบ่มักกะปล่อยผ่านเด้อพี่น้องนำเสนอ
ไปก็เสียเงิน
เป็นแนวทาง
เจ้าของ
เพราะว่า เลขทุกตัวนะพี่น้องมีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องค่ะ อันเลขวิ่งนี่เน้นแล้วแม่นบ่ปู่ซ้ำเน้นแล้วเนาะตัวเดียวนี่
ต้องเงินนะ
เดี๋ยววงกลมให้พี่น้องกันนะคะ ปู่ว่าวิ่งบนวิ่งล่างนี่ปู่เน้นแล้วเด้อพี่น้อง ล่างนะคะวิ่ง8นะคะเนาะแล้วก็ ล่างนะคะมี82 84 86เนาะพี่น้องค่ะบนนะคะปู่วิ่ง3นะคะมี36 35 36นะคะแล้วก็ชุด3ตัวเนาะพี่น้องชุด3ตัวปู่ให้4 3 5 4 3 6นะคะเนาะ ค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อค่ะเป็นแนวทางนะคะเนาะแคปหน้าจอค่ะ
เลขมันมาหลักสิบมัน6 6 8 9เอ๊ะ มันชน
เลขหลักสิบ
แปด มันมาแปดมันมาชนต้นก็เก้ากับหกมันบ่มีตัวชน
ค่ะปู่
ก็เลยมีแต่แปดต้น
ค่ะ
ก็เลยเอาแปด
ค่ะ ปู่ก็เลยเอาตัวเด่นชน8งวดนี้สิเข้าบ่ปู่มั่นใจบ่ปู่นี่งวดนี้
ก็บ่แน่แล้วเฮาก็ แค่ให้ แนวทางไป
มักกะจังซื้อเนาะปู่เนาะ
มามันเข้ามันก็เข้ามามันบ่เข้ามันก็ คือว่าเฮาบ่ได้หมุนเองเนาะ
ห้าเข้าก็เข้าห้าหลุดก็หลุดเนาะปู่เห็นบ่คือเขาบางนึงหางวดติดติปู่
คือเฮาสั่น คือเฮาสั่นให้โลนี่ล่ะเห็นหน้ามันอยู่ก็ยังสั่นเอาบ่ได้อยู่
<laughs> แน่นอนปู่ แต่พี่น้องปู่ว่ากับมีเขามีหลุดนะคะก็แม่นเนาะพี่น้องซื้อเลขมันมีเขามีหลุดนะคะมีถูกมีผิดเนาะ เพราะว่ากับของปู่กับปู่ก็นำเสนอเป็นแนวทางเพื่อมักเพื่อชอบก็จังตามนะคะบ่มักก็ปล่อยผ่านเด้อค่ะ ปู่งวดนี้สิเฮ็ดขันน้ำมนต์บ่ปู่ หรือว่าสิปล่อยแค่เลขสูตรอย่างเดียว
มันก็ วันนี้วันที่
วันนี้วันที่4 ปู่
4บ่
ค่ะพี่น้อง ปู่กับว่าเบิ่งก่อนนะคะเนาะ ว่าปู่สิเฮ็ดบ่นะคะ ให้ปู่ก็ หรือว่าปู่สิปล่อยแค่เลขสูตรเนาะค่ะเนาะ
เนี่ยเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อ ปู่ก็ให้วิ่งล่าง 8 เนาะค่ะพี่น้อง วิ่งล่าง 8 แล้วก็มี 82 84 86 วิ่งบน 3 เนาะค่ะพี่น้อง 35 36 3 ตัวปู่ก็ให้ 435 436 เนาะค่ะพี่น้อง มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้อง ปู่ก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ แอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ หวยมันก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆ จากช่องคองพารวย ช่องเทนพารวยเนาะค่ะ ช่องเทนนี่ก็ช่องใหม่เด้อค่ะ เปิดอีกช่องหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่อง แอดก็สิหาคลิปเด็ดๆ ดีๆ มาฝากต้อนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ก็สำหรับท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กันตลอดไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ